สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องนี้ชิแนะ
เรื่องนี้ชี้แนะ
เรื่องที่สอง
อ่ะ
ที่ปาชิแสมแรมที่จะแนะนำขึ้นมา
เพราะว่าคือไม่ได้ว่างนะ แต่ว่า
ก็ไม่ได้ว่างนะ
ก็ไม่
มัน
คะ
ได้ว่างเท่าไหร่
ออกตัว
ออกตัว
ไม่ได้ว่างเท่าไหร่แต่แบบว่า
ไปเจอเจอ
ไปเจอเจอมา ตอนแรกตอนแรกอะคือเล่นทวิตเตอร์แล้วก็แบบว่า
ก็คือ
อืม
เห็นแบบมีคนรีวิวผ่านๆว่าแบบ
อืม
เออ มีหนังเรื่องชื่อเรื่องว่า I Care A Lot แบบเพิ่งเข้า
อืม
Netflix เลยแบบเพิ่งเข้าแบบเมื่อวานอะไรเงี้ยเออ
ก็คือ
อืม
แล้ว
เมื่อวานเลยจริงๆ
เออ
ยี่สิบ
ใช่ ก็คือกูเพิ่งดูไปเข้าปุ๊บ
เมื่อคืน
อ่า
กูกูดูเลย
อ่า
อ่ะ
พอดีปุ๊บก็คือมาป้ายเลย
เออแล้วคือที่รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นหนังแบบคล้ายๆ
ไป
Gone Girl
อืม
ซึ่ง
อาเบเคยดู
โบไม่เคยดู
โบไม่เคยดู
เออ ไม่เคยดู
ซึ่ง
ประมาณนิดนึง
คือ Gone Girl มันจะเป็น feeling แบบหนังแบบสงสัยอะพิศวง
สืบสวน
เขาเรียก
เออสืบสวนหน่อย
หน่อย
เขาเรียกว่าอะไรอะสงสัยพิศวงอะ
ๆแบบคือมีผู้หญิงเออ
ลึกลับ
ๆอ่
ลึกลับ
เอ
า
อ
แบบมีผู้หญิงหายตัวไปอะไรประมาณนั้น
อ่า
แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้มีใครหายไปหรอก แต่ว่ามันเป็น feeling นั้น
อ่า
และประเด็นก็คือนางเอกที่เล่นน่ะ ก็คือมาจากเรื่อง Gone Girl ก็คือโรสมันไพค์
คนเดียวกันเหรอ อ่
อืม
เออ ก็คือมีโปรไฟล์น่าดู
า เกี่ยวกับเรื่องนี้
เออ ก็เลยแบบเออดูซะเลยอะไรอย่างงี้
แล้วก็เลยพบว่ามันน่าสนใจที่ตรงไหน
ก็ที่บอกไปก็คือตัวนักแสดง
อ่า
หนึ่งเพราะว่าเขาแบบเล่นหนังแนวนี้เยอะอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าหนังที่เขาเล่นนะสนุก
อืม อืม
อ่ะไม่รู้กู bias ไหมแต่คือกูชอบเขากูรู้สึกว่าเขาแซ่บ
<laughs> เออ อ่ะเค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 นะ
เขาแซ่บ เออแล้วไม่ได้ดูหนังเขามานานแล้วเพราะเขาแบบ
เออ
หายไปสักพักหนึ่งอ่ะเออแล้วพอกลับมาดูอ่ะก็รู้สึกเขายังแซ่บอยู่แซ่บ
ปัง
อ่ะอันที่สองคือพล็อตมันน่าสนใจ
อืม
คือตอนแรกชีไม่ได้ดู trailer เหมือนกันดูผ่าน
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออพล็อตมันน่าสนใจมันเป็น feeling แบบว่าหักเหลี่ยมโหดกันนิดๆอะไรเงี้ยเออ
อืม
อืม
ก็รู้สึกว่าเออน่าติดตาม
งั้นไปดู trailer พร้อมกัน
ไป
ไป
จึ๊บ
จะเป็นซับอิงนะคะทุกคน
Good morning, Miss Peterson. I'm sorry to disturb you so early. The court has ruled that you require assistance in taking care of yourself. I'm fine. I'm afraid it's not up to you to decide. The court has appointed me to be your legal guardian. What? You have to come with me.
เก็ต ไหม
And remember, I'm here to help. My name is Marla Grayson.
ไอ้ สัส
เข้าใจปะ
กูว่ากูเดาออก
Someone who cares.
เออ
Marla Grayson, you've had amazing success. What's your secret?
There is no secret, Peter.
She forces them into the home, auctions off their house.
And uses the proceeds to pay herself.
Because caring is my job. I will grab your dick and balls, and I will rip them clean off.
Big deal maker.
I know what you do here. Your hustle. Look at all these cash cows on your wall just leaking money into your account.
But Jennifer Peterson, she's off limits. She has very powerful friends who can make life uncomfortable for you.
How uncomfortable are we talking?
อืม
เชียไอเชีย
uncomfortable ปะล่ะ อุ้ยคุณพี่คนนี้
เออมีคนพี่คนนี้ด้วย
I don't like you.
เขาเล่น Game of Thrones เนอะ
You only just met me.
เออ
เหมือนฉันน่าจะเจอ
There's two types of people in this world.
เขาจาก The Lord
รู้แต่เขาเขาแบบดัง
Predators
ฮอบบิท
and prey.
เออ
not the Lord ฮอบบิท
หรือแฮร์รี่วะ
ฮอบบิทฮอบบิท
เป็นตัวร้ายนะ
I don't lose.
ร้าย
I won't lose. I'm never letting you go.
ๆเราดื้ออะ
You're in trouble now. I am a fucking lioness.
โอเคเชื่อ
I care เฮ้ฉันเก็ตเนื้อเรื่องละ
โอเค
อ่ะสมมติว่าฉันคือคนที่ไม่ get
อ่ะ
วันนี้คือเรื่องอะไร
เออแบบ what
เขาเหมือนว่าคุณพี่ผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็จะเหมือนหลอกเอาเงินจากผู้สูงอายุไหมหลอกหลอกว่าเนี่ยศาลตัดสินว่าคุณอะจะต้องมีผู้ดูแลนะคุณไม่สามารถดูแลตัวเองได้อีกต่อไปละ
อืม
เพราะฉะนั้น
คุณต้องไปเข้าสถานแบบเหมือนบ้านพักคนชรา
อ่าอ่า
แล้วบ้านหลังเนี้ยก็ฉันก็จะเป็นคนดูแลให้
อืม
ก็คือ I care a lot
ก็คือเอาของออกมาขายเอาเงินเข้าบัญชีกู
ใช่ คือเหมือนแบบอ่าถูกถูกที่เล่าถูกก็คือเหมือนแบบว่า
ใช่ไหม เข้าใจแบบเนี้ย
ตัวนางเอกอ่ะ
นางต้มตุ๋นไหมนางหลอกลวงไหมหรือว่า
คือมันจะบอกว่าเขาหลอกลวงมันก็
คือศาลตัดสินจริงๆถูกไหม
ใช่ ใช่คือเหมือนแบบว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันจะเป็น feeling ประมาณว่าคือเขาทำอย่างเงี้ยมานานแล้วแล้วก็แบบ
อ่า
อารมณ์เป็นเอเจนซี่
ว่า
เป็นกิจการ
มาปาดหน้าใช่ไหม
เออ มันเป็นบริษัทเลยมึงแบบเป็นบริษัทอะไรเงี้ยแล้วคือ
อืมเป็น ขบวนการเลยมะ
เออ ก็
ก็ไม่เชิงเพราะนางทำของนางคนเดียวถูกมะ
ไม่ ไม่คือนางมีเป็นบริษัทเลยมึงมีนางแล้วก็มีเพื่อนนาง
จัดจัดตั้ง
มีหมอ
อ่า
เข้าใจไหม คือเหมือนการที่แบบว่า คุณยายคนนึงจะศาลจะตัดสินว่าเออคุณยายคนเนี้ยไม่สามารถดูแลตัวเองได้แล้วเนี่ย
อืม
คือต้องได้ใบมาจากหมอก่อน
อืม
ว่า ยูอ่ะไม่ไหวแล้วยูป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ปุ๊บ
เพื่อที่จะไปยื่นศาลเพื่อให้ศาลตัดสินว่าคุณอ่ะเป็นผู้ที่เหมือนแบบว่าไม่มีสมรรถภาพในการดูแลตนเองได้อีกต่อไป
เออ ใช่
ซึ่งอีหมอคนนั้นก็คือคนที่อยู่ในบริษัทมันเหรอ
ทำนองนั้น เพื่อนนางเอกถูกไหม
ใช่ก็คือเหมือนมัน
อ้าวก็ต้มตุ๋นดีถ้างั้นอะ
ก็เป็นขบวนการปะ
มันแบบมันขบวนการกันอะ
ก็เป็นขบวนการหนึ่ง
เออซึ่งจริงๆแล้วอีคนนั้นก็ไม่ได้แปลว่าเขาแบบเสียศักยภาพที่จะดูแลตัวเองถูกปะ
คือมันก็มีคนที่ไม่ไหวจริงๆแหละ
เออ
อ่า
แล้วมันก็มีคนที่รู้สึกว่า
มึงหลอกเขาบ่นี่
กูก็ไหวนี่ทำไมต้องอย่างนี้อะไรเงี้ยก็คือคุณป้าที่เป็นแบบตัวหลักของเรื่องอะไรเงี้ย
เออ เออ ซึ่งฉันคิดว่าคุณป้าเนี่ยต้องเป็นตัวแสบถูกไหม
อ่า
ใช่
เพื่อนเพื่อนนางก็ดูจะแสบสัน
ใช่
feel คือมึงเล่นผิดคน
เออ
มึงเล่นผิดคนมาก
เออเล่นผิดคน
โอเค
ๆเพราะว่าคุณป้า คือเหมือนแบบเอาตอนแรกที่กูดูอะกูรู้สึกว่าเออเขาก็เป็นตัวแสบน่าจะแบบดื้ออะไรอย่างเงี้ยเออสรุปคือเขามี
เฟียสเฟียส
background ที่มากกว่า
อ่
อ
นั้น คือเขาเป็น
ื ม
า
คนแบบ
อุ๊ปส์ไว้ก่อนอุ๊ป
Oops
เอ
ส์ไว้
baby
อ
ก่อน
again
เป็นคนใหญ่คนโต
อื
อ่าเป็น
ก็ก็คุณพี่คนที่เธอบอกว่า
ม คุณพี่ตัวเล็ก
เออคุณพี่ตัวเล็กอะจำชื่อเขาไม่ได้
อ่า
ใช่เหรอ connection นางเหรอ
เออนั่นแหละ connection นางแล้วมันก็เลยเกิดแบบ
อมจี มาจัดการคุณพี่ผู้หญิงตัวเอกของเรื่อง
เออมันก็เลยเกิดแบบความวุ่นวายแบบนั่นนี่นู่น คือมันเป็นความที่คือสิ่งที่กูชอบคือ
อ่า
กูว่าอีมาล่า คือเหี้ยแล้ว
ก็คืออีตัวเอก
อ่า
ใช่เออนางเอกอะกูว่า
เจอคุณป้าเข้าไป
กูว่านางเอกอะแบบแย่แล้วอะ
อ่า
มาเจอคุณป้าแล้วเบื้องหลังของคุณป้าอีกแบบ
มึงเจอตัวแม่
เออ คือมึงแบบ
สมน้ำสมเนื้อ
เออ
มึงเสือกเจอตัวแม่ที่เขาแก่แล้วอะ
กัน
ใช่
ซึ่งเขาเผ็ดมากฉันเชื่อเลย
เผ็ดกว่ามึงอีก
แบบใครจะไปคิด ใครจะไปคิด
ว่ากูจะมาเล่นผิดคน
เออ
นั่นน่ะสิก็คือซวย
เออน่าดูว่า
อืม
อันนี้น่าดู
ดี
ต้องได้แหละ
คือมันมีแบบจุดแบบ
มันดูสนุกอะ
จุด แล้วคือเขาเดินเรื่องเร็ว
เออ
แล้วจุดตอนจบอะเออ
อื
เอ้ย
ม
ทุกคน
เออ
อ่ะ
มึงมันดี
ใครดูแล้วก็อย่าเพิ่ง spoil แต่แบบเออมาเชิญมาเชิญชวนกันได้ที่คอมเมนต์ได้
รีบๆไปดู
ใช่
มันดูน่าดูจริงอะกูเนี่ย
ก็คือแบบสาวกคนที่ชอบดูหนังแบบพิศวง
แนวนี้
อ่ะพลิกพลิกหน่อย
สืบสวน เออพลิกผันนั่นนี่นู่น หรือว่าแบบเคยดู Gone Girl มา แนะนำว่าดู
อ่า
ซึ่งเรื่องนี้จะต่างกันไปโดยที่มันเป็นแนว comedy
เออ มันเป็นแบบตลก
เออ
มันไม่ได้แบบ
ร้ายอ่ะ
ปวดหัวแดกพารา
Gone Girl มันดูแบบ tragedy อะ
เออ คืออย่าง Gone Girl แบบ
แบบ
โอ๊ย
โอ้ยเจ็บหัวแล้ว
เครียด ไม่ไหวเร็ว แต่ว่าเรื่องเนี้ยคือมันเป็นแบบสอดแทรก
เออ
comedy เข้ามา
เออ
แต่มันไม่ได้แบบว่า comedy แล้วไร้ไร้สาระนะ คือมันเป็น
มันให้อะไรอยู่ใช่ไหม
มันเป็น feeling comedy ที่แบบมึงตลกร้ายอ่ะมันมึงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเออแล้วแบบมันฮาเว้ยเออ
เออเออ
กูคิดเลยอะว่าถ้าพวกกูดูมันจะต้องมีหน้าแบบมันจะแบบบางซีนแล้วแบบ what
เออ
อย่างนี้เลยอะแบบ
คือเตรียมแล้วว่าแบบ
ไอ้เหี้ยจริงเหรอไอ้เหี้ย
มึงไปดู
มึง
กูรอแล้วแหละกูรอแล้ว
เอาจริงๆแค่ trailer กูก็เซอร์ไพรส์แล้วนะ ที่แบบว่าเฮ้ยเขาทำกันอย่างนี้เหรอ
เออ เออ
แล้วชีวิตจริงเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ย
มันดูเป็นแบบ มันดูเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่
คือแบบงงตั้งแต่มาเคาะประตูบ้านแล้วบอกว่าฉันไม่สามารถดูแลตัวเองได้อีกต่อไปใครบอก
กูก็ยืนอยู่ตรงนี้
ก็อยู่คนเดียวได้หนีงง
อืม
ทำไมมึงเป็นเอเจนซี่มึง
ทำไม
เออมัน
คือนายหน้า
มันยังไง
ปัง
because I care a lot
Caring is my job
ไอ้เหี้ยกูเกลียดอ่ะ
caring is my job
Caring is my job
เกลียดอะแล้วคือตอนแรกอะเห็นชื่อเรื่องคือแบบงง
เอ อ
I care a lot what
แบบ
care
อะไร
เออแบบ
อะไรวะ
แค่อะไร
งงมาก
เออ
ทุกคนอย่าติดตัดสินหนังที่ชื่อเรื่องนะคะ
เพราะว่า งง
<laughs> เพราะว่างง
ชื่อคือ ชื่อไม่บอกพล็อตอะ
เออ
<laughs> ชื่อไม่บอกพล็อตแต่สวย หรืออะไรก็แล้ว
ดี
เออ
แต่
จริง
อ่ะ ไปติดตามกันได้ใน Netflix Thailand
Netflix ครับ
ครับ ไปก่อนแล้วครับ รอเรื่องถัดไปครับ
ครับวันนี้ช่วงนี้ชิแนะก็ขอลา
บายบาย
เรื่องนี้ชิแนะครับ
ไปก่อนอ๋อ
ผิดชื่อรายการผิดครับ
ผิด
ก็ได้
เข้าใจมันเป็นรายการใหม่ทุกคนเรายังไม่คุ้นชิน
<laughs> ใช่
ก็ฝากติดตามแล้วกันนะคะ มันจะได้แบบเราจะได้ทำอีกหลายๆ อี พี เพื่อให้คุ้นชิน
เออ เออเออ
ทุกวันนี้ปะปาชียังจำชื่อรายการตัวเองไม่ได้ว่ามันชื่อว่าเรื่องนี้ชิแนะ
เออ ใช่ ยากมาก
<laughs> โอเค
โอเค
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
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 ย
ย
ย